นี่นี่ครับสวย แปะ นี่เอาดิว้า
八咫の鏡。
อ้าวไปไหนไม่ได้อย่างงี้บึ้ม <laughs> มึงโดนทั้งวันน่ะ แบทเทเลมีคือแม่ วะ นี่ดิ ทั้งวันครับว้า บาเลบาเลโนเบม ตายมึงมานี่เนี่ยกูบอกเลยเบะ เบะ ล่วงอะ <laughs> ตัวแม่งโคตรเกรียนในหงอนไก่ <laughs> โยวัสดิบรุ่นเมกาดิบรุ่นนูบายดิบรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับเปิดให้เล่นในส่วนของทั้ง iOS และก็ Android เลยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครอยากโหลดมาเล่นนะครับมันจะเป็นเกมแนวว่าเอา One Piece ต่อสู้เนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมีเล่นทั้ง iOS และก็ Android เป็นเซิร์ฟจีนนะครับมาวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆอันนี้พี่ไม่ได้บอกว่า quest เสริมนะท่านผู้ชมนะมาเล่น quest เสริมตึงๆสักหน่อยแล้วกันนะน้องๆ <laughs> มาเด้มาเด้ แล้วก็ลากแพ้แล้วก็จากนะซองมันจะกระตะปึกกระจานะซองล่วง ฮ่าโคตรีโคตรึง มาว่าอันนี้พี่เอาตัวซาโบมาทำภารกิจรายวันให้เห็นนะครับคนดูนะที่จริงมันมีเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องนะแต่พี่เล่นเนื้อเรื่องมาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ โคตรโลโคตรตึง ไหนด่านไหนต่อไปอันนี้ใช่ไหม แต่กระปากแพ้แต่กระปากสร้างก่อนนะแต่กระเอ้ย เอาลงก็ได้ตัวนี้มา เย้ โคตรตึง ด้วยครับพี่ดีร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ครับเพื่อน Very good ไป นี่ ผมได้ใบภารกิจรายวันมาเรียบร้อยนะฮะแต่ผมจะทำการสุ่มเอา อ๋อมันอยู่ตรงนี้แป๊บนึง nice รับก่อนรับก่อน ไปลุยต่อครับแต่ผมจะไปเล่น โหมดปกติดูนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวต้องชนะอีกกี่รอบวะโอเคหนึ่งรอบได้ ไป let's go เฮ้ย ปากตะสางแพ้แต่ปากสร้างก่อนนี่เป็นจักรตะปึกกระเตตานนะซอง มาดิมาดิโอ้เจอแชงคูดว่ะใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาดิมาดิ skill ก่อนอุ้ย สับเลยครับสวย โอ้ บึ้มสวย ช็อตครับสวยตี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  ตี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  เอาดิเอาดิ
お茶会の時間だ。
นี่เลยครับสวยอุ้ย เกือบไปแล้วนะ
邪魔をするな。
เอาดิ ตี โอ้ย ชนกันพอดีเลยเมื่อกี้นี่ เกือบตายแม่งเอ้ย จู้โอ้ เฮ้ย ถึกจัดถึงจัด นี่เลยครับสวย เฮ้ย นี่เอาดิดาบยาวกว่าเว้ย นี่ล่วง เออแตง อ้อย สวย โอ้ อารุจิซึง เพอร์เฟกเรียบร้อยครับ ตี skill กูแล้ว
勝負は預けよう。
โอ้ย มันขยันบิงมาแท้วะ โอ้ย จะตายจะตาย สวย นี่โคโวชัยในสวย
勝負は預けよう。
โอ้ยไอ้ท่าบิงมาข้างหลังนี้แม่งอย่างสารเลว <laughs> กูโดนหลายรอบเป็นท่าอย่างนี้ สวย
どいてくれるか。
โดนกูบอกเลยมึงโดนกูซอยยับยับ สวยแตก เขือตึง สวย นี่ดิอุ้ย เฮ้ยวืดเฉยเลย เพื่อนรักเจอกันนะคนดูนะไอ้นี่
何を
โอ้โหว่าแล้วเป็นจังหวะมันพอดีเลย
虫けらの顔なら覚えちゃいない。
หือหือ หือ
勝負は預けよう。
เว้ย เฮ้ยหุ้ยทำไมมันโดนดีจังเลยว่า skill มันเนี่ย <laughs> เวอร์ เย้ปักแต่ทางเพชรถูกมาปักสั่งก่อน ลุยต่อดิครับ <laughs> ลุยต่อไม่รอแล้วนะ ชนะได้อีกสักรอบหนึ่งก็โอเคแล้ว โย โอ้ เจอลูฟี่เกลียสี่ มาแล้ว มาเด้มาเด้ก็ไม่ได้กลัวดอก อ้า อู้ นี่นะครับสวย สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแม่งเปิดฮาคิ อุ้ย skill มันแรงจัดๆเลยนะคุณดูนะ เนี่ย skill ผมมันช้าไงคุณดูบิ๊กมัมเนี่ย ไม่ใหญ่บิ๊กมัมเราโอ้พี่ใหญ่บิ๊กมัมเราโดนซ่อมรัวๆเลยเฮ้ย นี่สวยกูแปลงร่างแล้ว
お茶会の時間だ。
นี่ สวยช็อต ตายมึง สับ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 ล่วง อุ้ย เฮ้ย สวยจับช็อต นี่นี่
邪魔をするな。
บึ้มสวย ชวงจัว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 
お茶会の時間。
โดนอีกรอบนึงสวย โจ้ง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  เอาดิเอาดิเอาดิ ชวง <laughs> เราเจอกับคนนั่นนี่คนดู เอ้ยทำไมเป็นงั้นล่ะ โอ้โอ้โอ้ สวยช็อต จับขึ้นมาครับ แบม เฮ้ยโอ้โหวืด ปากแต่สร้างแพ้แต่ปากสร้างกรไปเจอกันแม่งโอ้ยโดนเรียบร้อย นี่ไงบิ๊กมัมเรากำลังโชว์ตรึงโชว์กอดเลย สวย โอ้โอ้
流星火山
โอ้ อุ้ยเผลอไปกด damage แม่งโหดจัดเลยนะคนดูนะ สวย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
勝負は
โคโวชัยในสวย สับสับสับ สับสับสวยครับ ตึงจ้าตึงจ้าเลยครับลูกพี่
そう。
สวย นี่เลย
不器用。
นี่เลย ตาย <laughs> easy เหมือนจะโหด แต่อยู่ในโหมดคิตตี้ เฮ้ย มันเลขเหลือมันที่เหลือทอนให้ <laughs> รีโคบแม่งโหดจัดๆเลยครับพี่ รับของก่อนนะครับ ภารกิจเรา เย้อันนี้เป็นภารกิจรายสัปดาห์นะฮะน้องๆนะ Very good แป๊บนึง Nice มาสุ่มตัวก่อนสุ่มตัว
絶対にお前を倒す。
200ไป let's go ครับพี่ เย้อู้33ใบแล้วเหลืออีก17ใบนะเราก็จะได้นะ ค่อยๆเล่นไปนะครับมัน limit ถึงวันที่อะไร25นะ ว่าแต่อีกไม่กี่วันนี้ว่า มันก็เอาตัวลงมาน้อยพูดลงมาแบบไม่กี่วันน่ะคนดูมันจะเล่นยังไงทันเอาผมถามก่อนดิ ไปลุยต่อครับ อันนี้ภารกิจอะไรวะ โจโวใช่ไงแต่ผมไปเล่นภารกิจเสริมสักหน่อยนะคนดูนะ Yeah มา เฮ้ยได้ลงมาสู้กันลงสู้กับใครวะ อันนี้ภารกิจอะไรนี่มันฟาร์มยังไงเนี่ยฟาร์มเกาะนี่ เอาดิ ลิงเนี่ยตรงกลางอะ ก็โว้ชัยใน ไป ลุยเลยดิครับ สบายมากที่นี่ อ้าวลูฟี่เลยดิครับ บาโทโลมิโอคุมา เย้ฟูจิโทระ damage แม่งดีจัดเลยนะเนี่ยแต่ก่อนแบบอุซบโลกใหม่โคตรโหดนะผมบอกเลยนะคนดูนะ จะได้มันไม่น่าปรับเลยตอนนั้นน่ะไม่งั้นแม่งโกงจัดนะอุซบนี่ มาดิมาดิเอ้ย เออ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  เออ นี่นะเป็นไงล่ะแกตริงแกเนี่ย ใส่ครับพี่ใส่ครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบซื้อแก เรียบร้อยครับคนดู อย่างเงี้ยแหละจบแบบไวจบแบบรวดเร็วนะ อันนี้ขึ้นไหมวะผมไม่รู้นะมันขึ้นไหม ภารกิจขึ้นเปล่าวะ โอเค ไปดูภารกิจขึ้นไหม เฮ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เนี่ย50 อันแต่เราไม่เล่นนะเราจะมาแบบว่า PVP ให้คนอื่น มันไม่นัวนะมันต้องไปลงไป PVP ครับดิกระปุง นี่ก็โหดอยู่แล้วเดี๋ยวผมเอาตัวอื่นบ้างไหม ไม่ใหญ่บิ๊กก็โหดนะไอเนี่ยบาโทโลมิวคุมะไอบาโทโลมิโอนี่โหดนะคนดูนะ เอาบาโทลงดีกว่า โคตรเกรียนโคตรเกรียน มาดิมาดิไอหงอนไก่โนตึง โอ้เจอกับแม่ใหญ่บิ๊กมัมดา นี่นะครับสวย แพ้ นี่เอาดิว้า
八咫の鏡。
อ้าวไปไหนไม่ได้อย่างงี้เบิ่ม <laughs> มึงโดนทั้งวันน่ะ แบทเทเลมีคือแม่ โอ้โอ้ นี่ดิ ทั้งวันครับว้า บาเลบาเลโนเบม ตายมึงมานี่เนี่ยกูบอกเลยเบะ เบะ ล่วงอะ <laughs> ตัวแม่งโคตรเกรียนในหงอนไก่ นี่ครับขังเลย จะไปไหนได้แล้วไหนได้ล่ะอุ้ย ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มันเกินไปแล้วนะไม่ใหญ่มันเกินไปแล้วนะ นี่นี่นี่ เออเอาดิ แม่ใหญ่มันเกินไปแล้วนะ อู้ โอ้เจอแม่ใหญ่แปลงร่าง โอ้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  อู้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 แรงจัดอุ้ยโอ้ตัวเกือบแตก บาเลบาเลโน บึ้มสวยครับ ขังก่อนเลย ว้ากูตาย <laughs> มันหัวเราะทำไมวะไอ้นั่นน่ะ เอบนี่ตัวยา ทุบก่อนเลย สับเลยครับชวงชวงอุ้ยโดนคืนเลย สับสับสับ อืมอืม อืม
虫けらの顔など
อุ้ย
覚えちゃいない。勝負は不器用だ。
สับสับนี่เนี่ย แบงร่วง ตึงจัดตึงจัด อันนี้ต้องรีบอันนี้รีบ สวย สับสับ
勝負は預けよう。
สับครับสวย
招いてない。
อีกทีนึง
そう。
อันติ ร้องมึงร้องไอ้จิ๊กมึงร้อง <laughs> เอ้ย
不器用なやつめ。
โอ้ย สวยอุ้ย เอาออก <laughs> ออกเลยเหรอพี่โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Bar นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตึงเฮ้ยมันจะแก้ว่ะแต่ไม่ให้แก้ดอกร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย